ทำไมต้องเป็น energy อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบแม้กระทั่งคนในวงการคริปโตก็ถามกันเยอะทำไมต้องเป็น energy เพราะ energy โกงไม่ได้
เออ
นะฮะ มันมีอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่า proof of stake คือแทนที่จะเอา energy เขาบอก energy มันเปลืองไฟ มาทำแบบ Bitcoin เนี่ยมันเปลืองไฟ ในเมื่อ energy คุณก็ต้องเอาเงินซื้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำไมไม่เอาเงินมาค้ำเลยล่ะ
เออ
Proof of stake คือการบอกว่า ถ้ามันมีหลายสมุดบัญชีเนี่ยให้เอาเงินวางเงินค้ำประกัน
อืม
อันไหนที่ได้รับเลือกเนี่ยคนนี้เดี๋ยวได้ดอกเบี้ย
อืม
อันไหนที่ไม่ได้รับเลือกอาจจะโดนตัดเงินไปบางส่วนอะไรเงี้ยทำให้คนแบบว่าต้องใส่ใจว่าจะวางเงินค้ำประกันบล็อกเชนเวอร์ชันไหนอะไรอย่างงี้
เออ
นะฮะก็ดูน่าจะดี แต่ประเด็นคือเงินน่ะเราอยู่ในโลกที่เงินมันพิมพ์ง่าย
อืม เออ
เงินมันโอนได้
อืม
เราสามารถที่จะถ่ายอำนาจของคนที่ถือเงินน่ะจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งปล้นได้ขโมยได้เสกเงินได้ นึกออกไหม นะฮะแล้วเงินที่นำไปใช้ค้ำประกันเนี่ย เมื่อเราค้ำประกันเสร็จแล้วเราได้รับเงินคืนมา พร้อมดอกเบี้ยด้วย ฉะนั้นมันจะมี2อย่างคือเงินน่ะ มันเสกได้ 2การนำเอาเงินไปค้ำประกัน เพื่อทำให้ระบบเสถียรเราได้รับเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นการทำให้คนไม่ใช้เงินนะ
อืม
มันเหมือนกับอะไรมันเหมือนการที่คุณเอาเงินไปซื้อพันธบัตร
อืม
Proof of Stake ก็คือระบบ banking ที่เรามีอยู่ทุกวัน แต่ Proof of Work เนี่ย คุณต้องจ่ายค่าไฟแล้วมันคือจ่ายเลยโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะขุดได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
อืม แต่อย่างนี้เงินก็ยังซื้อค่าไฟได้
เงินซื้อค่าไฟได้
เงินง่ายที่วันนี้เรามีอยู่เงินดอลลาร์เงินบาทก็ซื้อค่าไฟได้
ใช่ใช่ เงินซื้อค่าไฟได้แต่ว่าสมมุติว่าผมบอกตอนนี้ว่าถ้าผมจะโจมตี network Bitcoin ด้วยการแก้ไขบัญชีย้อนหลัง
เออ
คือผมสามารถไปแก้ไขบัญชีที่มันปิดไปแล้วย้อนหลังได้ด้วยการสร้าง Proof of Work ที่ดีกว่า ผมจะต้องใช้ต้นทุนสักประมาณ10ล้าน US ดอลลาร์ต่อชั่วโมง
อืม
ในการ run ค่าไฟ ผมต้องใช้เวลาในการโจมตีอย่างน้อยที่สุดประมาณ100ถึง400ชั่วโมง นะถึงจะสามารถแก้ไขบล็อก1บล็อกได้
อืม อืม
แล้วการแก้ไขบล็อก1บล็อกก็คือแก้ไขได้เฉพาะธุรกรรมที่ผมจ่ายเงินออกไป ไปยุ่งกับธุรกรรมคนอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะ
อืม
เพราะเราไม่มี private key ของเขา
อืม
นะฮะเพราะนั้นคือผมทำได้แค่ดึงเงินที่ผมจ่ายไปแล้วคืน ถ้าเงินที่ผมจ่ายไปแล้วมันมีมูลค่ามากกว่านั้นเราอาจจะทำได้ถูกไหม แต่ลองคิดดีๆว่า การจะจ่ายค่าไฟ10ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมงอ่ะมันคือไฟปริมาณเท่าไหร่ ใช่ไหมอยู่ดีๆผมอยากจะจ่ายวันนี้เลย มีไฟมาให้ผมไหม
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีนะ ผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมอยากจ่ายค่าไฟ10ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมง ไม่มีไฟฟ้าให้ผมนะ ผมต้องไปสร้างโรงไฟฟ้า ใช่ปะหรือผมต้องไปสร้าง โรงขุด Bitcoin ใกล้โรงไฟฟ้าต่างๆ
อืม
ตามที่ต่างๆ Bitcoin ทุกวันนี้ใช้กำลังไฟฟ้าพอๆประเทศไทยทั้งประเทศนะ แปลว่าอะไร แปลว่าการที่จะแก้ไขบัญชีแค่นิดเดียวเนี่ย ผมต้องมีประเทศที่มีอัตราการผลิตไฟฟ้าเท่าประเทศไทยเป็นของตัวเอง
อืม
โดยที่ไม่มีใครมาแบ่งพลังงานผมเลย ไม่มีประชากรไม่มีอะไรทั้งสิ้น ต้องมีเครื่องขุดเป็นล้านๆเครื่อง ซึ่งเครื่องขุดก็ผลิตไม่ทัน นะเพราะฉะนั้นการที่ผมจะ mobilize ทุกอย่างตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่มีเงินก็พอ มันคือสิ่งที่เป็น real cost
อืม
แล้วถามว่า real cost พวกนี้ที่เราจ่ายไป ค่าไฟค่าผลิตอุปกรณ์ค่าดูแลเหมืองขุดค่าอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย
อืม อืม
มันเป็น real productivity
อืม
หมายถึงว่ามันจ่ายไปให้กับ utility มันจ่ายไปให้กับคนงานที่ทำ
มันคือโลกจริงมันคืองานจริงๆมันคือแบบ
ใช่คือเงินที่เราลงทุนไปอ่ะมันเป็นเงินลงทุนที่ไหลกลับเข้าไปในสังคมจริง
physical จริงๆอะเออ
ๆ
เออ
ไม่ใช่เงินลงทุนที่เราไปจ่ายให้กับธนาคารเพื่อไปถือพันธบัตรรัฐบาลแล้วได้ดอกเบี้ย นะฮะมันเป็นรูปแบบการลงทุนที่แตกต่างกัน และมันโกงไม่ได้
อืม
คือพลังงานอ่ะ มันไม่ได้แปลงเงินเป็นพลังงานได้แบบดีดนิ้วแล้วแปลงมันมี process ของมัน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจะเป็นโซล่าจะเป็นอะไรมันใช้เวลา
อืม
นะฮะมันใช้เวลา
อืม
มันใช้resource ในการที่จะแปลงพลังงานเหล่านั้นเป็นไฟฟ้าและนำมาใช้
อืม อืมอืม
ซาโตชิผูก bitcoin เอาไว้กับพลังงาน เพื่อให้มันเป็นเงินที่ ไม่สามารถมีใครมาโกงการผลิตได้